มาดูความยิ่งใหญ่ของ ถ้ำแอลโลล่า ซึ่งมี สามศาสนา คือมีศาสนาพุทธ ศาสนาฮินดู ศาสนาเชน ส่วนและเราจะดูนี้เป็นถ้ำของศาสนาฮินดู เรียกว่าเขาไกรลาส วิหารของพระศิวะ ซึ่งเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ พาภูเขาลงมา ทำเป็นวิหาร เป็นที่อยู่ของพระศิวะเจ้า เป็นที่อยู่ของเทพเจ้าทั้งหลาย ความยิ่งใหญ่ของ ศาสนาฮินดู ก็ถือว่า เป็นศาสนาที่มี ความยิ่งใหญ่มาก่อนพุทธศาสนา แล้วก็มี เป็นศาสนา ของอินเดีย หรือว่า เป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็เป็น ศิลปะ ให้เราได้เห็นได้เข้าใจ ในของแต่ละศาสนาที่ได้สร้าง วิหารเพื่อเป็นที่บูชา หรือว่าเป็นที่อยู่ของเทพเจ้า นั้นเราได้มาสัมผัสถ้ำแอลโลล่า แล้วก็วิหารไกรลาสแห่งนี้ ก็ถือว่าได้สัมผัส ความยิ่งใหญ่ของ ที่อยู่ที่อาศัยหรือว่าวิหารของพระศิวะเจ้า ซึ่ง ศิลปะ ความยิ่งใหญ่เหล่านี้ เราจะได้เห็นใน วิหารหรือว่าถ้ำ เขาไกรลาสแห่งนี้ ซึ่งทำได้วิจิตรพิสดาร ซึ่งการแกะหินนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เขาก็ นายช่างทั้งหลาย ก็ได้ แกะได้สวยงาม ฉะนั้นก็ไม่ควรที่จะ พลาดที่จะมาสัมผัสความยิ่งใหญ่ อลังการของ ถ้ำแอลโลล่า